I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down.
สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลจัดหนักโชต้า-ดิอาซซาลาห์บุกกระซวกไส้เบิร์นลี่ไล่ตามแต้มเรือใบหลุยส์ดิอาซลงเล่นเป็นตัวจริงต่อซาลาห์ขึ้นทัพนะครับวันนี้เรามาส่องไลน์อัพลิเวอร์พูลบุกรังเบิร์นลี่ 11 แข้งหงส์บุกถิ่นเบิร์นลี่ คาดการณ์11ตัวจริงลิเวอร์พูลบุกรังเบิร์นลี่โดยหลุยส์ดิอาซมีโอกาสลุยต่อแม้ซาดิโอมาเน่กลับมาแล้วก็ตามขณะที่โมซาลาห์จะได้ออกสตาร์ทตั้งแต่ต้นเกม เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะนำหงส์แดงลิเวอร์พูลบุกไปเยือนเบิร์นลี่ที่สนามเทอร์ฟมัวร์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 13 กุมภาพันธ์ตามเวลาประเทศไทยก็คือ 3 ทุ่มตรงนะครับ โดยลิเวอร์พูลของเรานะครับเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ 2-0 นะครับเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและในเกมพบกับเบิร์นลี่จะได้ซาดิโอมาเน่ปีกทีมชาติเซเนกัลคืนทัพและจากการกลับมาเฉลิมฉลองนะครับแชมป์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามเจอร์เก้นคล็อปยังคงจะให้มาเน่นั่งเป็นตัวสำรองไปก่อนหลังดุยอาร์ตปีกคนใหม่ของทีมชาติโคลัมเบียที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม2นัดที่ผ่านมานะครับโดยลงสำรอง1นัดและเป็นตัวจริง1นัดนะครับ โดยสำหรับ 11 ตัวจริงที่คาดการณ์ของเจอร์เก้นคล็อปนะครับ ที่จะลงเจอกับเบอร์ลี่นะฮะในระบบ 4-3-3 คงให้อลิซงเบเกอร์นายทวารบราซิลลงเฝ้าเสาต่อไปตามเดิมส่วนแผงแบ็กโฟร์นะครับจะให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนประจำการทำแบ็กขวาขณะที่คู่เซนเตอร์แบ็กใช้โจเอลมาติปลงเล่นร่วมกับเวอร์กิลฟานไดส์ส่วนทางด้านแบ็กขวาใช้แอนดรูโรเบอร์สันขณะที่แผงกองกลาง3คนนะครับจะให้ฟาบิโยทำหน้าที่ตัวตัดเกมยืนอยู่ข้างหลังเตโกอาคันตาร่าและเคอร์ติโจนหรือจอร์แดนแฮนเดอร์สันที่อาจจะยังไม่ฟิตเต็มร้อยแต่ล่าสุดนะครับรายงานมาว่าก็ฟิตเต็มร้อยนะครับอาจจะแย่งตำแหน่งกับเคอร์ติโจนหลังเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาส่วนฮาวิเลียนนะครับพร้อมลงบู๊เป็น super sub หลังสภาพร่างกายฟิตเต็มที่แล้วส่วนด้าน3แนวรุกคงจะให้โมเมดซาลาห์กลับมายืนทางฝั่งขวาเป็นตัวจริงหลังเกมชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ลงมาเป็นตัวสำรองขณะที่หลุยส์ดิอาซยึดตัวจริงทางฝั่งซ้ายต่อไปโดยจะให้มาเน่ได้พักไปก่อนตอนนั้นก่อนหน้าตัวเป้าเดโกโชต้าทำหน้าที่แทนโรเบโตเฟอร์มิโนหลังเพิ่งยิงคนเดียว2ลูกในเกมชนะเลสเตอร์ซิตี้นะครับโอ้โห ก็ต้อง3แต้มสถานเดียวนะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นชนะนอริชซิตี้ไปแล้วนะครับเราต้องลุยอย่างเดียว โรโบแยมอาจต้องเรียนรู้ภาษาสเปนมากขึ้นเพื่อสื่อสารกับลุยส์ดิอาซ แอนดรูว์ โรเบอร์สันแบ็กซ้ายจอมลุยของลิเวอร์พูลก็มาให้สัมภาษณ์กล่าวถึงเพื่อนร่วมทีมคนใหม่อย่างลุยส์ ดิอาซเพิ่งย้ายมาร่วมทีมในถิ่นแอนฟิลด์ได้ไม่นานชี้เขาต้องเรียนรู้ภาษาสเปนมากขึ้นเพื่อที่จะได้สื่อสารกับแข้งรายนี้มากขึ้นในสนามนะครับ ดิอาซนะครับเขาพูดภาษาสกอตไม่ได้มากนักหรอกนะครับแต่ก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะโรเบิร์ตเปิดมุกด้วยมุกตลกระหว่างการให้สัมภาษณ์กับ Liverpool.com เขานั่งข้างๆผมในห้องแต่งตัวในสนามซ้อมแต่เขาก็ยังพูดภาษาอังกฤษได้น้อยมาก เพื่อนๆที่พูดภาษาสเปนได้นั้นช่วยให้เขาปรับตัวได้หลายอย่างเลยทีเดียวผมก็ช่วยเขานะผมแค่ยิ้มและหัวเราะกับเขาและพยายามทำให้เขารู้สึกสบายใจแต่ผมคิดว่าผมต้องเรียนรู้คำว่า man's on หรือ time ในภาษาสเปนและบางทีอาจจะทำในตอนนี้เลยก็ได้ผมประทับใจในตัวของดิอาซมากๆฉันแน่นอนว่าเราจะได้ฝึกซ้อมร่วมกันและเล่นร่วมกันกับเขามากขึ้นแน่ และหวังว่าเขาจะได้ปรับตัวเข้ากับทีมของเราได้เร็วที่สุดนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอล่าย้ำชัดซิตี้ไม่มีผ่อนขอชนะไปเรื่อยๆ เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับกุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนยันว่าจะไม่มีการผ่อนเกมและพร้อมผลักดันให้ทีมคว้าชัยชนะต่อไปเรื่อยๆเนื่องจากเชื่อว่าคู่แข่งจะจี้ติดเช่นนี้ไปจนถึงช่วงโค้งสุดท้าย เรือใบสีฟ้านะครับบุกถล่มนอริชซิตี้ 4-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยณตอนนี้ซิตี้ยังคงนำเป็นจ่าฝูง มีอยู่ 63 คะแนนนำหน้าลิเวอร์พูลทีมอันดับที่ 2 อยู่ 12 แต้มแต่แข่งมากกว่า 2 นัดนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นพวกเราสร้างโอกาสได้ถึง 2-3 ครั้งในช่วง 5-10 นาทีแรกโดยรวมแล้วมันจะเป็นผลงานที่ดีจริงๆกุนซือชาวสเปนเปิดเผยผ่านสกายสปอร์ตไรฮิม สเตอร์ลิงทำประตูแรกที่ยอดเยี่ยมและประตูที่ 2 ของเขาก็อยู่ตรงนั้นคุณตระหนักได้ถึงความมั่นใจของเขาได้ความดุดันและในเกมล่าสุดเขาก็แสดงออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมเขาสร้างบางสิ่งบางอย่างออกมาเสมอพวกเราต้องการแต้มอีกเยอะพวกเรารู้ว่าสิ่งที่คู่แข่งของเรามีคือลิเวอร์พูลคือทีมที่อยู่ใกล้เคียงที่สุด ด้วยคุณภาพของพวกเขาเขาจะไม่ทำแต้มหลุดมือไปเยอะมันเป็นทีมที่ดีที่สุดที่พวกเขามีในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาพวกเราจะต้องเอาชนะเกมให้เยอะๆ ไม่ใช่ซาลาห์ตำนานสเปอร์เปิดเผยดีลคว้านักเตะที่ดีที่สุดของเจอร์เก้นคล็อปกับลิเวอร์พูล เกล็นฮอดเดนนะครับตำนานท็อตแนมฮอตสเปอร์ยอดทีมแห่งแดนผู้ดีออกมาชี้ชัดว่าดีลการคว้านักเตะที่ดีที่สุดของเจอร์เก้นคล็อปในการคุมทีมของลิเวอร์พูล เกล็นฮอดเดนตำนานนักเตะไก่เดือทองท็อตแนมสเปอร์ทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมาชี้ชัดว่าการคว้าตัวดิโกโจต้ากองหน้าชาวโปรตุเกสคือดีลนักเตะที่ดีที่สุดของเจอร์เก้นคล็อปเทรนเนอร์ชาวเยอรมันในการคุมทีมหงส์แดงลิเวอร์พูล เป็นที่เข้าใจกันว่ายอดทีมในถิ่นแอนฟิลด์คว้าตัวดิโกโจต้ามาจากหมาป่าวูฟแฮมตันวันเดอร์ทีมคู่แข่งร่วมลีกพรีเมียร์ลีกด้วยค่าตัว 45 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,996 ล้านบาทเมื่อปี 2020 ซึ่งถือได้ว่านักเตะเข้ามาก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมจนสามารถสอดแทรก 3 ตัวรุกด้านบนก่อนหน้านี้ที่ไม่มีใครทำได้ ล่าสุดเกลนฮอนเดอร์ออกมากล่าวว่าผมคิดว่านี่คือดีลการคว้าตัวที่ดีที่สุดของเจอร์เก้นคล็อปเลยนะกับการคุมทีมลิเวอร์พูลเขาคือตัวจบสกอร์ชั้นยอดที่เต็มไปด้วยสัญชาตญาณกองหน้าอย่างแท้จริงเวลาที่เขาอยู่ในกรอบเขตโทษเขาสามารถทำประตูได้โดยที่หลายครั้งไม่ต้องมองลูกฟุตบอลล่วงหน้าเลยนี่คือเหตุผลที่ผมจะบอกว่าทำไมผมถึงประทับใจในตัวของเขา นั่นเป็นสิ่งที่ตอกย้ำข้างต้นว่าทำไมผมถึงยกให้เขาเป็นดีลที่ดีที่สุดแม้ตอนแรกผู้คนต่างตั้งข้อสงสัยในตอนที่เขาย้ายมาใหม่ร่วมทีมลิเวอร์พูลก็ตาม หลุดภาพชุดแข่งขันชุดเหย้าชุดใหม่ของหงส์แดงลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าฤดูกาล 2022-2023 ซึ่งคล้ายคลึงกับชุดลิเวอร์พูลในปี 2004-2005 ภาพหลุดนะครับเป็นชุดเหย้าจากไนกี้ที่เป็นแบรนด์กีฬาระดับโลกที่ได้สร้างขึ้นให้กับลิเวอร์พูลนะครับโดยมีข่าวรั่วไหลออกมานะครับว่าจะเป็นชุดเหย้าฤดูกาล 2022-2023 เป็นฤดูกาลใหม่โดย Footy Headlines นะครับเว็บไซต์ที่นำเสนอเกี่ยวกับ เรื่องของแบรนด์กีฬาที่เกี่ยวกับเสื้อของทีมระดับโลกมากมายนะครับก็ได้มีการโพสต์ภาพนะครับว่าเป็นชุดเหย้าลิเวอร์พูลชุดใหม่ในฤดูกาล 2022-2023 โดยชุดเหย้าฤดูกาลใหม่ของลิเวอร์พูลครับในฤดูกาล 2022-2023 มีความคล้ายคลึงกับชุดเหย้าลิเวอร์พูลในฤดูกาล 2004-2005 และ 2005-2006 มากที่สุดเลยนะครับโดยตอนนั้นเป็นแบรนด์กีฬารีบ็อกนะครับได้เป็นคนที่สร้างมันขึ้นมาโดยภาพที่รั่วไหลออกมานะครับก็ได้มีการวิเคราะห์ออกมาต่างๆนานานะครับว่า มันมีลักษณะโดดเด่นนะครับนั่นก็คือคอเสื้อที่เหมือนกับ ลิเวอร์พูลในยุคของ 2004-2005 นะครับที่เล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศนะครับ ก็เรียกได้ว่าคล้ายคลึงกันจริงๆนะฮะคอเสื้อนี่เหมือนกันเลยนะครับและแฟนฟุตบอลล่ะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับเสื้อแข่งขันใหม่อันนี้คือภาพหลุดนะครับยังไม่ได้เป็นทางการนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะครับของวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ